ช่องภูผา Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ภูผาจะมาทำคุกกี้ไส้สับปะรดนะครับ มีแป้งเค้ก มีไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็มีเนื้อสับปะรด ที่เอามาชั่งแล้วเป็นยี่สิบกรัมนะครับ แล้วก็เนยแบบนี้นะครับ แล้วก็ผงฟู นะครับ แล้วก็มีนี่แป้นพิมพ์ นะครับ อันดับแรก ให้เอาอันนี้ ก็ เอาเนยสดมาตีนะครับ ให้มันฟู เรื่อยๆนะครับจนกว่าเนยจะขึ้นฟูนะครับ พอมันฟูแล้วครับเราก็เอาน้ำตาลไอซิ่งใส่ลงไปนะครับ ค่อยๆนะครับ ทั้งหมดเลยนะคะ พอใส่หมดแล้วนะครับ ก็ตีให้มันเข้ากันนะครับ โอ้ หลังจากเนย ปั่นเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาไข่ไก่หนึ่งฟองใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ปั่นต่อนะครับ พอไข่กับน้ำตาลไอซิ่งเข้ากันแล้วนะครับ แล้วก็เอาผงฟู มาใส่ในแป้งนะครับ แล้วก็เอาที่ร่อนนะครับ มาร่อน มือมือช่วยได้ ใช้มาหมดเลย เอ้ยหก หมดยัง พอเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาคนคนคนนะครับ ผู้ผักก็ล้างมือเสร็จแล้วนะครับ แล้วแป้งมันก็เข้ากับ เนยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต้องเอาถุงมือมาใส่ด้วยนะครับ เพราะผู้ผักจะขยำแล้ว แล้วก็ขยำนะครับ นะครับ ตอนนี้ภูผาได้ขยำไปให้เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะครับ ให้มันไม่ติดมือนะครับ ถ้าไม่ถ้ามันติดมือก็แสดงว่าใช้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่ติดมือก็ใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วภูผาก็เอามาใส่สีผสมอาหารนะครับ สีเขียวนะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็เอาปั้นให้ยี่สิบกรัมนะครับชั่งกิโลอันนี้ อันนี้ก็ห้ากรัมนะครับ นะครับ ก็เอาอันนี้ปั้นให้มันเป็นแบนๆนะครับ แบนๆแล้วก็เอาลูก ไส้สับปะรดมา ห่อเอาแป้งมาห่อนะครับ ห่อ ห่อให้หมดเลยนะครับ จิ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาสีเขียวนี่ห้ากรัมนะครับ มาใส่ตรงใบนะครับ นะครับ กดไป นะครับ แล้วก็เอา แป้งที่ใส่เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นะครับเอามาใส่ นะครับ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ กดด้วยนะครับ นะครับ ยานิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะใส่ไม่พอ นะครับ ก็กดลงไป ให้มันแบนทับสีเขียวไปนะครับ แล้วก็เอามากดนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะกดให้ดูนะ อ่ามันหล่นลงไป ก็ขยับ ค่อยๆหยิบนะครับ นี่ นี่นะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปผู้หาจะเปลี่ยนพิมพ์นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อก ชุบ ล็อก แล้วครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็เขียวเขียวมา แล้วก็แปะแบะแบะข้างใน นะครับ แล้วก็เอาก้อนแบบนี้เอามาทำให้แบนๆอีกครั้งนะครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็เอาลูกสีส้มๆเนื้อสับปะรดนะครับมาใส่เหมือนเดิม ชึบ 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 ชึบชึบชึบ หุ้มให้หุ้มทั้งอันเลยนะครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็ใส่ลงไปนั่นแหละเดี๋ยว เอาให้มันแบบกลมๆก่อนนะคะ ให้เป็นกลมๆวงรีก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ยก บีบเลยครับ ต่อไปก็บีบนะครับ มันไม่เข้าเลย เหลือลงไปแย่ นี่ครับมีสองลายจะเลือกลายไหนก็ได้นะครับ อันไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับเกินหนึ่งร้อยอันละหนึ่งร้อยหรือสองร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวภูผาจะทำให้ดูอีกอันนะครับ เดี๋ยวใส่ เอาอันนี้ ส่วน ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อก แล้วก็เอาสีขาวเดี๋ยวสามอันดีเลย สามอันดีเลย แล้วก็มาแปะแปะแปะข้างใน นะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยสองลูกนี้มา นี่มันแบนๆ แล้วก็เอานี่ มาหุ้มอีกครั้งนะครับ ชึบ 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 ชึบชึบชึบ ก็ปั้นให้เป็นวงรีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับให้เอาทับไปเลยนะครับ ทับสีเขียวไปเลย กดลงไป แล้วมันก็หล่นอีกแล้ว ชิบแล้วก็หล่นไปแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ ภูผาปั้นเสร็จแล้วนะครับผู้ควายก็จะเอาไป ตั้งไฟ หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ นานสามสิบนาทีนะครับ นี่ เยอะมาก อุ้ยร้อนร้อนร้อน ขนมภูผานี่ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่งออกมาจากร้อนๆเลยนะครับ นี่หน้าตาสวยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องภูผา Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวหนูเอาไป